ทุกคน ข้อยได้ชุดใหม่มาอีกแล้ว <laughs> เบิ่งดู ข้อยว่าสิเซาซื้อแล้วเด้อค่ะ บัดนี้มันลดราคา 30% นะคะ ชุดเนี่ย นั่นแหละ วันนี้เซาซื้ออีหลี <laughs> นะคะทุกคน เดี๋ยวใส่ชุดใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนเบิ่งว่ามันจะสวยบ่ แต่ว่าชุดนี้นะบ่ขาสั้นหรอกค่ะ ชุดนี้นะขายาวค่ะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อ เพราะว่ากางเกงสีดำนะ มันมีซิปนะคะ แล้วที่นี่เวลาเราฝึกโยคะหรือหยังนะ ซิปมันจะเหน็บกับขากับตุ่มหม่องมันเจ็บนะคะ ข้อยเลยว่าข้อยสิบ่ใส่ตัวนั้นนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาโชว์ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าจะสวยบ่ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวยืนให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะคะ เป็นยังไงคะทุกคน แต่ว่ากางเกงข้อยสั่งเบอร์ M มันเลยทรงหลวมนะคะ เพราะว่าตอนที่ข้อยสั่งเบอร์ S น่ะ มันจะฮัดแล้วขี้โคลกข้อยปิ้นจนเกินไป ก็เลยมาเอาเบอร์ M บัดนี้มันผัดหลวม นี่แหละมันเลยบ่ นี่ สวยไหมคะ คือค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะคะ สวยไหมคะ <laughs> ข้อยกำลังเป็นบ้าออกกำลังกายนะคะ ยามกลางคืนก็ออกเด้ ก่อนนอนน่ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวก่อนจะออกกำลังกายมานั่งพักจิบกาแฟคุยกันก่อนนะคะ มื้อนี้ข้อยมีเรื่องมาเว้าทุกคนฟังนะคะ มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ข้อย ว่าข้อยน่ะชอบด่า FC จั่งซี้นะคะ แล้วก็เว้าคำบ่ดี เว้าคำหยาบ ว่าให้ FC แล้วก็บอกว่าการที่ข้อยทำ YouTube นี่ ก็เป็นคนสาธารณะแล้ว ก็ต้องยอมรับการคอมเมนต์ บ่ว่าจะด้านลบหรือด้านบวก อิหยังซี้นะคะ ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยได้ด่าไปหลายคนนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์น่ะ ว่าให้ข้อยแซะข้อย คนอื่นเขาก็ว่าคือกัน บ่แม่นแต่ข้อยว่านะคะ ข้อยก็ใช้คำหยาบ ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยด่าอีผีปอบผีเป้าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ แต่มันสิผิดหม่องใดถ้าข้อยด่า เพราะคันบ่อยากให้ข้อยด่าก็อย่ามาว่าให้ข้อยติล่ะ แม่นบ่ทุกคน หลายคนนะคะที่เขาเห็นคอมเมนต์ลบๆ แล้วเขาก็เอามาด่าคือกัน บ่แม่นว่ามีแต่ข้อยนะคะ ถ้าบ่อยากให้ว่า อย่ามาเขียนคอมเมนต์ว่าให้กัน คันบ่ชอบก็คือบ่ต้องมาชมมาเบิ่งนะคะ แล้วก็บล็อกก็ได้นะคะ บ่ต้องเข้ามาชม คันย้าน คันสิมาเขียนคอมเมนต์แซะแล้วก็ว่าให้นะคะ แล้วอีกต่อไปก็หาว่าข้อยนะทำท่าดัดจริต ดัดจริตแล้วก็เลียนแบบเป็นคุณนายว่าซั่นค่ะทุกคน ป๊าด ข้อยเคยบอกแล้วนะคะ มีคนว่าให้ข้อยนะคะ นั่นแหละว่าคันแม่นข้อยดัดจริตน่ะ ข้อยคงดัดจริตตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ข้อยพู้นแหละ ข้อยสิบอกให้นะคะ แล้วที่ว่าข้อยทำท่าเลียนแบบเป็นคุณนายว่าซั่น อันนี้น่ะ ข้อยน่ะทำโตอยากให้เป็นคือเมียฝรั่งทั่วไป เมียฝรั่งทั่วไปเขาก็เป็นแบบข้อยนี่แหละ อาจจะคนได้ผัวรวยเขาอาจจะเวอร์วังอลังการ แต่ข้อยน่ะได้ผัวสามีจน ได้สามีแบบนี้ ข้อยก็อยู่แบบสมถะของข้อย คันสิเว้าว่าข้อยเลียนแบบเป็นคุณนาย นี่ข้อยสิบอกให้ แต่สมัยข้อยทันได้ผัวฝรั่ง คนในอำเภอข้อยก็เอิ้นข้อยคุณนายเบิด บ่เชื่อก็ไปลองสืบประวัติข้อย เป็นหยังเขาจั่งค่อยเอิ้นคุณนาย ก็ไปสืบเบิ่งนะคะว่าเป็นหยัง นั่นแหละ ข้อยบ่ได้เลียนแบบเป็นคุณนายยาก ตอนนี้น่ะข้อยมาเลียนแบบที่จะเป็นปรับตัวเป็นเมียฝรั่ง เพราะว่าข้อยน่ะเป็นเมียฝรั่ง ข้อยก็อยู่แบบธรรมดานะคะ บ่ได้เฟอะฟะอิหยัง มีหยังก็กินอันนั้นกินอันนี้ ช่วงนี้ข้อยซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าข้อยน่ะก็เฮ็ดเทรนออกกำลังกายนะคะ แล้วข้อยก็จะตกงานแล้ว ข้อยก็เลยอยากที่จะมาเปลี่ยนคอนเทนต์ด้วยการออกกำลังกาย ลงคลิปสั้น ลงคลิปเรียวนะคะ เพื่อที่จะทำเงิน เห็นข้อยแต่งตัวใส่ชุดอันนี้ ก็เลยว่าข้อยเลียนแบบคุณนายติ ให้ข้อยถามแหน่คุณยาย <laughs> คุณป้า <laughs> ข้อยบ่ได้เลียนแบบยากดอก เพราะว่าครอบครัวข้อยน่ะเป็นครอบครัวข้าราชการ มีข้อยคนเดียวที่แหวกแนวกว่าหมู่ คือได้ผัวฝรั่ง มีคนเดียวในตระกูลข้อยซ้ำนะคะทุกคน นั่นแหละ ในตระกูลข้อยมีข้อยคนเดียวได้ผัวฝรั่ง ข้อยสิบอกให้ ตั้งแต่ก่อนที่ข้อยได้ผัวฝรั่งใหม่ๆ ข้อยไป ทอดกฐินตามอำเภอนั่น ตามจังหวัดนั่น ตามจังหวัดนี้ แล้วหมู่ข้อยกันไปแนะนำกับญาติว่าข้อยน่ะเป็นเมียฝรั่ง บ่มีไผเชื่อข้อย เพราะว่าบุคลิกของข้อยบ่คือเมียฝรั่ง นั่นแหละ เขาก็บอกว่าบุคลิกของข้อยน่ะคือคุณนายนะคะ ข้อยบ่ต้องเลียนแบบคุณ ท่าทางที่จะเป็นคุณนายยาก เพราะว่ามันเป็นบุคลิกของข้อยมาตั้งแต่กำเนิด มาตั้งแต่พ่อแม่ข้อยสอนข้อยครอบครัวให้ ข้อยเป็นข้าราชการทั้งหมด มีข้อยคนเดียวที่บ่ได้เป็นข้าราชการ ข้อยบอกแค่นี้นั่นแหละนะคะ บ่ต้องมาแซะนะคะคุณยาย ถ้าท่านบ่ชอบ ท่านก็ควรที่จะปลงซะ บ่ต้องมาคอมเมนต์ดอก <laughs> นี่แหละค่ะ สิบ่ให้ข้อยออกมาตอบโต้จั่งใด แค่นี้ก็มาว่าข้อยดัดจริตนะคะ หม่องใดที่ข้อยดัดจริต ข้อยถามแหน่ว่าข้อยดัดจริตหม่องใด ถ้าให้ข้อยดัดจริตว่าเป็นคนเรียบร้อยแล้วมาเอาผัวฝรั่ง ดัดจริตเป็นเมียฝรั่งจั่งซี้ติ ให้ข้อยถามแหน่ นั่นแหละ ข้อยต้องปรับตัว ข้อยได้ผัวฝรั่ง ข้อยต้องปรับตัวเข้ากับฝรั่ง แต่ปานนั้นน่ะ ฝรั่งน่ะ เขาชอบแบบใด เขาชอบคนร่าเริง ชอบคนเต้นรำทำเพลง ท่านบ่เห็นติว่าขนาดเขาได้เมียคนเรียบร้อยแล้ว พอเขาน่ะไปเที่ยวบาร์เที่ยวหยัง เขาก็ปาเมียคนเรียบร้อยไปเอาสาวบาร์ ก็เพราะว่าเขามักเอนเตอร์เทน เขามักอยากให้เมียน่ะเอนเตอร์เทน เขาบ่ชอบคนที่จะเรียบร้อยขนาดนั้น ข้อยขอบอกนะคะ นี่แหละข้อยถึงพยายามที่จะทำตัวให้มันเป็นแบบว่าเอนเตอร์เทนได้จักหน่อย หมายถึงสนุกสนานได้จักหน่อย บ่แม่นมีตั้งแต่ โอ้ เรียบร้อยปานผ้าพับไว้นะคะ เฮาก็ต้องปรับตัวนะคะทุกคน นี่แหละ ข้อยขอบอกยายอันนี้นะคะ ว่าถ้าบ่ชอบข้อย ก็บ่ต้องมากระแซะกระแนะกระแหนข้อยนะคะ ข้อยว่าให้อยู่แล้วคนที่มากระแซะข้อย เพราะเจตนาของข้อยนะ ข้อยบ่ได้ที่จะมาเว้าให้ไผมาด่าข้อย ข้อยเว้าเรื่องราวชีวิตของข้อยให้ฟังซื่อๆ เป็นหยังจำเป็นอิหยังจะต้องมาด่ามาว่าให้ แม่นบ่ทุกคน นั่นแหละ นี่ก็ฝากไว้นะคะ คันบ่ชอบก็ขอให้ผ่านไปนะคะ อย่ามาเขียนกระแนะกระแหนกัน อย่ามาเขียนต่อว่ากัน ก็ปลงๆ ซะบ้าง ก็เฒ่าแล้วข้อยก็ปลงอยู่ดอก พยายามปลงอยู่ พยายามที่จะผ่านนะคะ เรื่องคอมเมนต์นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้ว่าให้ไผแล้ว แต่ก็ยังมีมานะคะ มีเอฟซีบอกว่าพี่นานาเฮ็ดคลิปด่าคนน่ะม่วนว่าซั่น คันบ่มีเรื่องให้ด่าก็บ่ด่านะคะ ก็คืออยู่ซื่อก็สิมาด่าก็คงจะเป็นไปบ่ได้นะคะ นั่นแหละนะคะ ฝากไว้นะคะ อย่าเข้ามาว่าให้กันโดยที่บ่มีเหตุผลอิหยังนะคะ บ่มีไผอยากที่จะให้คนน่ะมาเขียนคอมเมนต์ลบๆ ให้ดอก เขาก็อยากที่จะอ่านคอมเมนต์ดีๆ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจ คอมเมนต์ลบก็เฮ็ดให้เฮาน่ะดาวน์นะคะ ดาวน์นี่ก็คือเฮ็ดให้เฮาน่ะเสียสุขภาพจิตพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นท่านผู้ชมที่ดีนะคะ ถ้าคุณบ่ชอบก็บ่ต้องคอมเมนต์นะคะ ก็ผ่านไปนะคะ ถ้าคุณอยากให้กำลังใจก็เขียนให้กำลังใจดีกว่าที่จะมากระแซะกระแนะกระแหนกันนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะเว้าต่อเรื่องที่ทำงานนะคะ เพื่อน เมื่อวานนี้ข้อยก็ได้เกริ่นแล้วว่าเพื่อนนะเขาเว้าเรื่องข้อยที่จะทำงานซัมเมอร์นะคะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็ได้ฟังจากเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้ดูแลแทนเถ้าแก่ สมมติว่าเถ้าแก่ใหม่นี่บ่ได้อยู่ในร้านจั่งซี้นะคะ แกก็จะเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างซี้นะคะทุกคน นั่นล่ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการประสานงานกับทางศูนย์อีกาใหญ่จั่งซี้นะคะ มื้อนี้แกก็เลยเว้ากับข้อยนะคะ ว่าเขาก็มีการประชุมกันอย่างบ่เป็นทางการว่าซัมเมอร์จะให้ข้อยมาทำงานพิเศษ มาทำงานนะคะ นั่นแหละ ก็รอเบิ่งต่อไปนะคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าข้อยก็จะได้เขียนรายงานส่งกรมแรงงานนะคะ เพราะว่าถ้าข้อยทำงานอยู่นี่อาทิตย์ละ 2 มื้อแม่นบ่ทุกคน ในช่วงซัมเมอร์ก็คงประมาณ 2 เดือนนี่แหละ แล้วอีกเวลาว่างอื่นจั่งซี้อาจจะไปเก็บสตรอเบอรี่บ้าง เป็นบางครั้งบางคราว แล้วก็ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่ส่งลูกค้าประจำจั่งซี้นะคะ ก็จะได้มีรายได้เพิ่มนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็มารายงานให้ทุกคนฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาออกกำลังกายนำกันนะคะ จะได้สุขภาพดี จะได้หุ่นดี ตอนนี้ก็เริ่มแอวนะก็จะเริ่มยุบแล้วนะคะ แต่ว่าข้อยน่ะเป็นคนชอบกินของหวานนะคะทุกคน จะพยายามลดของหวานนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ชอบกินข้าวเหนียว ก็เลยเฮ็ดให้ขี้โพออกนะคะ ท้องน้อยขี้โพก็จะออกหลายจั่งซี้นะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ส่งมาให้อ่านน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย